อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานแนวทางในการดำเนินชีวิต สอดคล้องกับแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ขยายผลสู่เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ภายใต้การนำของนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสรชัย ครองยุทธ นายอำเภอพิบูลมังสาหาร ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน คณะครู นักเรียน กลุ่มองค์กรภาคีเครือข่าย 7 ภาคี และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพิบูลมังสาหาร ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยยึดรูปแบบการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนตำบลโกงธนู หรือโกงธนูโมเดล จังหวัดลพบุรี เป็นแนวทางในการบูรณาการความร่วมมือในระดับพื้นที่ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการปลูกผักสวนครัวและไม้ผล เช่น ถั่วฝักยาวพันธุ์พระราชทาน ผักบุ้ง มะยม และมะม่วง บริเวณรอบที่ว่าการอำเภอ และบ้านพักนายอำเภอพิบูลมังสาหาร ตามแนวทางผู้นำต้องทำก่อน และผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ก่อนขยายผลไปยังทุกหมู่บ้านในอำเภอทั้ง 197 หมู่บ้าน โดยคัดเลือกถนนสายหลักของหมู่บ้านเป็นเป้าหมายในการดำเนินงาน เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้านได้ยึดหลักบวรในการใช้พื้นที่สาธารณะ เช่น วัด โรงเรียน และสถานที่ราชการ เพื่อดำเนินกิจกรรมที่ว่างสร้างอาหาร ปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพร ไม้ผลไม่ต่ำกว่า 30 ชนิด พร้อมทั้งแบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าให้กับครัวเรือนยากจน ผู้สูงอายุ และพี่น้องประชาชน โดยบูรณาการความร่วมมือในการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม เพื่อมอบให้กับผู้ยากไร้ และครัวเรือนเปราะบางในทุกหมู่บ้าน ครั้งละไม่ต่ำกว่า 10 ครัวเรือนอีกด้วย นอกจากนั้นอำเภอพิบูลมังสาหารยังได้ร่วมกันส่งเสริมกิจกรรมเสริมทักษะชีวิตวิถีใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนทุกแห่ง โดยมีการคิกออฟกิจกรรมเพื่อนำร่องการดำเนินงาน พร้อมทั้งประกาศเจตนารมณ์และรณรงค์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมเนื่องในวันดินโลก World Soil Day ณ โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านโพกลาง ตำบลพิบูล
ขออนุญาตน้อมนำแนวพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพ โรงเรียนก็ได้น้อมนำแนวพระราชดำริพระองค์ท่านได้มาจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนรู้จักการปลูกผัก เพื่อสามารถนำเอาผลิตผลเหล่านี้มาใช้ในการประกอบอาหารยังชีพ ซึ่งเป็นผักสวนครัวที่ปลอดจากสารพิษ 100% สามารถต่อยอดนำไปขยายผลไปสู่ครอบครัว ชุมชน สังคม เกิดการพัฒนาภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป
Three, two, one.
ไปไป
ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณมาร์คเชียเรอร์นะครับ แล้วก็ ทางพี่วงเดือนนะครับ
วงเดือน
เดือน
เริ่มเพชรรุ่นวงเดือนอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วครับผมทางพี่มาร์ค
ตอนนี้เป็น9 ปี 1 เดือนเป็นแฟนเป็น คุณพิบูลบ้านหนองไฮ
อาชีพหรืองานในแต่ละวันเนี่ยทำ
มีสวนดอกไม้สวนต้นไม้ มีสวนผัก
อืม พ่อเสร็จจากงานก่อสร้างของแกก็เลยว่าเอออยากทำสวน
Oui, ça fait pas ต้น
เราทำไว้กินเองอะเนาะเราทำแบบกินเองนะไม่ได้
ไม่ ได้ขายนะ King number 9 and like he give some people, he give land to make a small house and make some
ของฉันนะ
small garden and make vegetable for themselves, make rice, and this is very good.
การเดน
And Princess Sirindhorn continue to make this now. It's good too. For this we make it at home also for vegetable we cannot buy, and what we not need to buy is better.
Yeah, for healthy
And I think everybody who have a small land can make a garden for have vegetable and for the family, for themselves, and not need to buy too much.